หญ้าหวานหญ้าหวานไอ
สมุนไพร
อิสราเอล
ฮะ
หญ้าหวานอิสราเอล
เออ
เนี่ย
ที่ว่าเอาไปทำอะไรนะไปไป
อันนี้ให้งัวให้ควายให้หมูให้หมาเป็ดไก่คน
ตากแห้ง ค่ะ
ให้ไก่ให้กล้วย สวัสดีครับ ผมชื่อแสวงศรีธรรมบุตรนะครับก็อยากเว้าเรื่อง แต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนเดี๋ยวพันมาเฮ็ดอันเนี่ย หาเงินครับส่วนมากสิหาเงิน หาเงินไปเมืองนอกก็ไป ไปเมืองนอกอยู่สี่ปีไปซาอุไปขุดทอง ไปขุด กับว่าได้หรอกครับ บ่มีทอง มีแต่ขี้หิน กับว่าได้เงิน ขึ้นมากอะเทียบเป็นเมียเสีย ว่าขึ้นมากกับว่าได้เงินกับ ขึ้นมากกับว่าเห็ดเทหนังบ่ได้ครับเพราะอยู่นี่มันเป็นขี้หิน ก็ไปเบิ่งงานก็ไปไปเบิ่ง ไปเบิ่งหันเบิ่งหนีไปเบิ่งไสก็เห็ดบ่ปีบ่เห็ดคือเก่าเพราะว่า เฮาไปเบิ่งที่เขาสำเร็จแล้ว เฮาก็บอกว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้ เฮาเฮาเฮายอมแพ้ตั้งแต่ไปเห็นเลยว่าเฮ็ดบ่ได้ ทั้งๆที่เฮาพันได้ลงมือทำ เมื่อเฮาไปอบรมมาเมื่อเฮาไปได้ศึกษาเบิ่ง ไปเรียนรู้กับอาจารย์บอกว่าทุกอย่างมันเฮ็ดได้ทุกอย่างมันมีแนวแก้ไข เฮาอย่าเฝ้ายอมแพ้เพราะว่าผมนี่ยอมแพ้ถ้าถ้าเบิ่งแล้ว เมื่อเฮาไปศึกษาคักมันบ่แม่นเฮาต้องเริ่มจากตัวเฮา ไปไปอบรมมา อบรมแล้วก็มาเฮ็ดแต่ก่อนน่ะแต่ก่อนพระอบรมเนี่ยไปปลูกเขาว่ายังดีแลนน้ำมด ไม้หิมพานต์นี่ก็มะม่วงหิมพานต์นี่ก็ใส่อยู่แปดปีก็เอาทิม มันบ่มีหน่วย เขาว่า ต้นไอ้ บักไอ้ ไอ้ ต้นยูคาดี ก็ไปปลูกน้ำเขา ต้นละสามต้นละสามสลึงเจ็ดสิบห้าสตางค์ซื้อมามาปลูกดินสิบไร่ ได้สิบปีได้เงินหมื่นสี่อันนี้ก็ใส่เวลาสิบปีครับ มั่งทิม เขาว่าปาล์มก็มาปลูกปาล์มอีกเจ็ดปี เฮ็ดหยังมาเมื่อแล้วครับมูนี่บ่ได้ขาดทุนหมด ก็เลยได้มาหูจักกับอาจารย์ยักษ์นี่ล่ะไปเรียนกับอาจารย์ยักษ์มาเฮ็ดโคกหนองนา ก็ได้หันขึ้นมาเฮ็ดตัวนี้ จากที่เฮาแลนลมลุกคลุกคลานมาดินที่เฮามันเสียหมดแล้วครับดินใส่เคมีอันนี้คือฆาตกร ตัวจริงนะครับขาคนย่างถูกกฎหมายเพราะว่าตะกอนเนี่ยเคยปลูกแตงโมให้พี่น้องกินเอายาใส่ให้พี่น้องกิน เดี๋ยวนี้เศร้าเฮ็ดแล้วครับเดี๋ยวนี้เศร้าเฮ็ดแล้วสำนึกผิดแล้วขึ้นมารักษาสวนรักษาต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วจากที่เฮาเคยเฮ็ดมากคักเดี๋ยวนี้ว่าต้องครับเดี๋ยวนี้ เฮ็ดปลูกอยู่ปลูกกินแล้วพี่น้องก็ได้กินคันมาไล่ลุงแสวงนี่จะได้กินอาหารปลอดภัย ทุกอย่างที่บ่ได้ใส่เคมีครับเดี๋ยวนี้คือของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์บ่บ่ได้หลอกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บ่ได้หลอกบ่คือแต่ก่อนแต่ก่อนของเจ้าของสิกินนี่ปลูกไว้เครื่อง สิ่งที่ขายพี่น้องคือปลูกไว้ขอบฉีดยาอย่างเดียว เดี๋ยวนี้เศร้าเฮ็ดแล้วครับเดี๋ยวนี้เศร้าเฮ็ดแล้วทุกอย่างเฮากิน เฮากินจังไดพี่น้องก็ได้กินจังซั่นครับเดี๋ยวนี้ทุกอย่างสิปลอดภัยเข้ามานี่ปลอดภัยทุกอย่างครับ บ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์เข้ามาหรือพื้นที่เฮาสิบ่ได้ใส่เคมีทุกอย่างสิได้ปลอดภัย เชื่อมั่นได้เลยว่าไร่ลุงแสวงสิบ่มียาครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โคกหนองนา มันคือหยัง ก็มาเฮ็ดโคกหนองนาได้สี่ห้าปีแล้วครับเริ่มเฮ็ดตั้งแต่ปีห้าห้าเก้า เดี๋ยวนี้ก็ของทุกอย่างก็กำลังขึ้นเต็มไปหมดแล้ว จากที่มันบ่มีหยังจากที่เริ่มเฮ็ดจากศูนย์ล่ะ เดี๋ยวนี้ก็ได้ไปประมาณห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เฮาเหลียวเบิ่งนี่ก็มันคือเขียวเต็มไปหมดแล้วแถวนี้ เฮาขึ้นมาเฮ็ด อาจารย์บอกว่าต้องเฮ็ดไว้ เพราะว่ามันจะเกิดกันดารอาหาร มันจะเกิด สิ่งต่างๆที่เขามา คนก็สิบ่คอยถือกัน ยังกินก็สิบ่มีประมาณนี้เนาะแล้วก็ความแตกแยกก็สิเข้ามาให้เฮ็ดอาหารไว้เพราะว่าคนที่มันสิมีโรคระบาดผมก็บ่คิดว่ามันสิมาระบาดไว้ปานนี้เนาะอาจารย์เว้าสาม สองสามปีขึ้นหลังนี่เนาะ มันก็ระบาดอีหลีเฮาก็บ่ฮู้จักดอกว่าโรคโควิดคือหยังของตะมาพ้อ ก็บ่มีหยังครับอยู่นี่ปลอดภัยโรคโควิดก็บ่ได้ย้านเพราะว่าที่ของเฮานี่มีอยู่มีกินครับ เดี๋ยวนี้ก็บักม่วง บักม่วง เป็นผักเป็นปูเป็นปลามีในในพื้นไร่เฮานี่บ่บ่ต้องย้าน โรคเป็นโรคอันนี้เฮาบ่ได้ออกไปไสแห้งดีครับ อยู่นี่แห้งดี พี่น้องก็บ่ได้เข้ามาหา ก็อยู่แบบง่ายๆกันพี่น้องได้ไปเฮ็ดทุกคนได้เฮ็ดแบบนี้ ผมว่ามันบ่ได้เดือดร้อนครับบ่ได้เดือดร้อนอาหารเฮามีเพียงพอ แต่พี่น้องผู้ใดบ่มีอีหลีก็แวะเข้ามาได้ครับ แต่ห้ามเอาโควิดเข้ามานำ <laughs> แวะเข้ามาได้ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับ เพราะว่าอยู่นี่อาหารนี่พอได้กินครับ พอได้อยู่ได้กินเป็นพริกเขียเกลือปลาร้านี่ก็พอมี เฮาเฮ็ดกักตุนไว้แล้วจากที่มันบ่มีหยังเดี๋ยวนี้เฮาก็ต้อนรับพี่น้องได้ครับบ่บ่เดือดร้อนครับ เฮาเฮ็ดมานี่ก็สี่ห้าปีมานี่ก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันงามขึ้นครับทุกอย่างนี่งามขึ้น ต้นไม้ต้นไรก็งามขึ้นแล้ว กกกล้วยกกบักนาวบักฮุงอิหยังก็ บ่อึดกินครับบ่อึดกินจากที่เฮาเฮ็ดตามรอยพ่อมานี่ อาหารเฮาสิบ่อึดกินเฮาก็ได้จากที่เฮาไปขอรับผู้อื่นเดี๋ยวนี้เฮาก็ได้แบ่งปันผู้อื่นดีใจครับดีใจหลายพี่น้องมาหาได้แบ่งปันได้หยิบยื่นสิ่งที่เขาขาดอยู่คือยังเจ้าของขาดตะกี้เดี๋ยวนี้เฮามีแล้วครับมีพ่อได้แปลกแบ่งปันพี่น้องแล้ว พี่น้องบางที่ก็พี่น้องผู้มีเงินเพิ่นก็มาขอซื้อเฮาก็ขายพี่น้องผู้บ่มีเฮาก็ให้เพิ่นไปฟรี บ่มีปัญหา เลี้ยง เลี้ยงเขามาเนี่ยมีปัญหามีบ่มีบ่มีปัญหาขอให้เขามาหากันครับ บ่มีคุยกันครับทุกอย่างมีอยู่มีกิน มีพ่อใส่อยู่นี่ สุขภาพก็ดี บ่เครียดบ่เครียดคือเก่าครับเดี๋ยวนี้บ่เครียดคือเก่าเดี๋ยวนี้อยู่แบบสำบาย ฝากความคิดฮอดไปหาพี่น้องผู้อยู่ไกลๆเด้อโคกหนองนาเฮาตั้งใจเฮ็ดครับตั้งใจเฮ็ดแล้วก็ซอยพี่น้อง ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ฟ้าทะลายโจรเฮาก็มีสมุนไพรทั้งหลายเฮาก็มีอยู่นี่สิกิน ส่วนมากเฮาบ่ได้โฮมดอกครับเฮากินทุกมื้อแต่กินก็คักแล้ว กินก็คักแล้วของเฮาเขาอยู่นี่เฮาปลูกอยู่ปลูกกิน เหลือแต่บักทุเรียนพันธุ์ใหญ่เด่นบักทุเรียนก็ลงไว้แล้ว บักม่วงก็ลงไว้แล้ว บักสมโอบักสมเกี้ยงเฮาก็ลงไว้ ขอให้พี่น้องทุกคนเนี่ยตั้งใจเฮ็ดครับ ตั้งใจเฮ็ดทุกอย่างเนี่ยมันจีบ่โดนครับบ่โดนสี่ห้าปีเนี่ย มันก็ได้กินแล้วทุกอย่างมันจะขึ้นมาขึ้นมาเหมือนเดิมจากที่เดี๋ยวนี้กล้วยกำลังมาแห้งครับกล้วยพี่น้องอยากได้นอหลาย มาคุ้มซื้อมาคุ้มขอมาคุ้มมาคุ้มเอาจนว่าพวงว่าท่านเดี๋ยวนี้นอกกล้วย ของทุกอย่างอยู่นี่ได้ขายหมดครับคันสิขาย ส่วนมากเขาสิบ่เน้นทางขาย เขาสิเน้นทางแบ่งปันพี่น้อง แบ่งปันพี่น้องให้พี่น้องมีอยู่มีกินช่วงโควิดช่วงลำบาก ช่วงพี่น้องบ่มีหมองไป ช่วงพี่น้องอัตคัด เฮาสิซอยเหลือกันยามนี่แหละครับเฮาสิซอยเหลือกันยามมันบ่มียามมันทุกข์มันยาก คนเฮาต้องซอยกันยามมันทุกข์มันยากคันยามมันร่ำรวยยามมันอยู่ดีมีแห้งบ่มีผู้ใดอยากขอความช่วยเหลือดอกคันยามมันตกทุกข์ได้ยากมามันสิมีความช่วยเหลือซึ่งกันและกันเฮาก็สิยินดีซอยพี่น้องพี่น้องผู้ที่ บ่มีหมองไปหมองมาแวะเข้ามานี่ได้ครับ แวะเข้ามาได้ มาอยู่มากินมาเฮ็ดมาศึกษาดูเบิ่งบ่ได้คิดขายหยังครับบ่ได้คิดขายหยัง ขอให้มีใจที่อยากเฮ็ดอยากทำ ทุกอย่างยินดีสอนยินดีที่บอกสิ่งที่บอกได้ก็ยินดีที่สิซอย สิ่งที่ พ่อบอกได้พ่อสิแบ่งปันให้ได้ก็ยินดีครับ ขอให้ทุกคนได้ตั้งใจให้ผ่านพ้นสิ่งที่กำลังเข้ามาในชีวิตของเฮานี่ให้มันไปด้วยดี สิ่งที่ของทุกอย่างที่เฮาเผชิญอยู่เนี่ยให้พี่น้องได้รับความปลอดภัย ผ่านอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นไปด้วยดีขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในการใช้ชีวิต ในการ ต่อสู้กับโรคร้ายต่างๆให้ชีวิตของเฮาเนี่ยมีความสุขความเจริญขอพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ